สวัสดีค่ะทุกคนเจ้แยม reaction ตามสั่งนะคะ ตอนนี้เป็น week ที่สองของ The Mask ลูกไทยนะคะ ซึ่งเป็นช่วงถอดหน้ากากแล้วนะคะ เป็นช่วงสุดท้ายนะคะ เจ้แยมทำไปสี่ช่วงนะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม คือช่วงที่หน้ากากทั้งสามคนร้องเพลง และช่วงที่สี่นี้เป็นการประกาศผลว่าใครจะเป็นคนที่ถูกนะคะ ถอดหน้ากากนะคะ เรามาดูไปพร้อมๆกัน เจ้แยมยังไม่ดูเลยนะ มาลุ้นไปพร้อมๆกับพวกคุณเลยนะคะว่าใครจะเป็นคนที่ถูกถอดหน้ากากในวันนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังออกอากาศอยู่ แล้วก็มาดูกันสดๆเลยนะคะ ถ้าจะบอกว่าในความคิดเจ้แยม ถ้าเจ้แยมให้เจ้แยมวิเคราะห์นะคะ คนแรกที่เป็นผู้ชายนะคะ ค่อนข้างจะใช้เพลงที่ simple แล้วก็ไม่ได้การไม่มีการโชว์ power ของเสียงมากนักนะคะนะถ้าถ้าในความคิดเจ้แยม เจ้แยมคิดว่าน่าจะเป็นคนคนที่ถูกเปิดหน้ากากนะคะ ส่วนสองคนที่เป็นผู้หญิงทั้งบายสีนะคะ คนแรกคือหน้ากากครกที่เป็นผู้ชายนะ คนที่สองคือบายสีนะคะ คนที่สามคือเอ่อคือโคมยี่เป่งนะคะ โคมยี่เป่งก็เจมคิดว่าสองหน้ากากผู้หญิงน่าจะได้เข้ารอบนะอืมลองมาดูกันนะคะว่าใคร ซึ่งถ้านะคะ
รายชื่อสองหน้ากากที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปโดยไม่เรียงลำดับคะแนนนะครับ
ซึ่งถ้า เจ๊แยมเดาผิด จะทำให้เห็นเลยว่าเจ๊แยมไม่เคยได้ดูจริงๆนะ
สองหน้ากากที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปคือ
เจ๊แยมไม่ได้ดูจริงๆเราไม่รู้ด้วยว่าใครจะได้เข้ารอบจริงๆ
บายสี
เชียร์ใครนะครับให้กำลังใจพวกเขากันด้วย
ยี่เป็น
เจมคิดว่ายี่เป็งกับบายสี
สองหน้ากากที่ได้ผ่านเข้ารอบคือหน้ากากบายสีและโคมยี่แปงครับ
ที่ได้เข้ารอบ อ้าโอ้จริงเนี่ยแต่ว่าเขาร้องดีมากนะหน้ากากครกก็ร้องดีมาก เพียงแต่เลือกเพลงที่
ยังช็อกยังช็อกกันอยู่ยินดี ด้วยกับทั้งสองหน้ากากนะครับ
simple simple นะ เป็นเพลงเรียบๆนะคะ ไม่ได้โชว์เยอะนะคะ
เดี๋ยวผมจะให้ทั้งคู่ได้พูดอะไรกับคณะกรรมการและคนดูทั้งประเทศเชิญเลยครับบายสีก่อนครับ
จะบอกว่าตื่นเต้นมากๆนะคะ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสในรอบต่อไป ก็สัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุด แล้วก็ส่งเสียงร้องให้ทุกคนมีความสุขที่สุดค่ะ
ขอบคุณครับหน้ากากบายสีครับโคมยี่เป่งครับเชิญครับ
ว้าว
ก็เดี๋ยวจะไปพัฒนาในเรื่องของ
ไม่มันพูดชัดๆมันพูดชัดๆ
เออขอบคุณนะคะทุกโอกาสที่ให้ยี่เป็งนะคะคือหนึ่งนะคะที่ทำเพลงได้ออกมาอลังการมากทำให้ยี่เป็งรู้สึกตัวเล็กไปเลยที่ได้ร้องเพลงที่พี่หนึ่งได้รังสรรค์ขึ้นมานะคะรวมถึงคณะกรรมการทุกคนที่เป็นเห็นใน
เออเออเดี๋ยวขอโทษ มึงยังไม่ได้แชมป์นะครับ
ขอบคุณที่ให้โอกาสนี้แล้วก็ทั้งสองหน้ากากนี่คือมันเหนือความคาดหมายมากๆเลยอะเพื่อนเขาไม่ค่อยจริงใจเลยค่ะ
ยังไงก็แล้วแต่ยินดีด้วยกับทั้งสองหน้ากากนะครับเชิญประจำที่ได้เลยครับเชิญครับหน้ากากบายสีครับและคมยี่เป่งครับนั่งประจำที่ได้เลย
สุดยอด
ใช่ไห
สำหรับหน้ากากครกเดี๋ยวดูว่าเขาเป็นใครนะครับหน้ากากครกกับหลังหันครับ มาดูกันนะครับว่าหน้ากากครกจะเป็นใครจะมีใครทายถูกหรือเปล่านะครับหน้ากากครก ถอดหน้ากากครับ
เบิร์ดคาฮาร์ เอ่อ สุเมธแอนเดอร์ปัง <laughs> เป็นรุ่นใหญ่เจ๊คิดว่านะอ่ะ เรามาพอดกันหน่อยนะคะ
เวิร์ดวันโซเป็นชลาทิ
ทายว่าเป็นนักร้องอาชีพ ทายว่าเป็นรุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลย
ใช่คิดว่าเป็นรุ่นใหญ่อ่ะ
อาจารย์เป็นหนึ่ง
นุ่ม
พี่ปาด
เสียง
ได้เวลาแล้วครับหน้ากากครกถอดหน้ากากครับ
ใครวะ
ใครวะ
ใครอ่ะใครอ่ะอาจารย์
เปิดมาเจ๊แยมก็ไม่รู้ว่าเจมคิดว่านะใครอ่ะ
ใครขอเสียงปรบมือกับปิงปองธงชัย
เฮ้ยเฮ้ยปิงปองธงชัย
เฮ้ย
สวัสดีค่ะคุณแม่
ไม่ใช่อาจารย์เหรอ
ไหน พี่ปั่น วันเซเว่น
พี่ปั่น
ไม่ใช่อาจารย์เหรอ
เบญชลาทิศ
ไม่ใช่อาจารย์
โอ้
โ
อาจารย์เป็นหนึ่งโกรธมาก เป็นใครก็ได้แต่ไม่ทับลายที่อาจารย์เป็นหนึ่งค่ะพี่หนึ่งค่ะ
สวัสดีครับพี่ปองครับ
สวัสดีค่ะพี่การสวัสดีค่ะ
เฮ้ยช็อกมากอ่ะนี่คือเซอร์ไพรส์มาก
โอ้เซอร์ไพรส์
สำหรับโปรเจกต์นี้เลยอ่ะไม่คิดเลยอ่ะแล้วไม่เคยรู้ด้วยว่าปิงปองร้องเพลงได้อ่ะ
เออหนูก็งงเหมือนกันนะว่าเออเออเขาจะไม่รู้เลยหรอเพราะว่าเขาน่าจะเขาน่าจะรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่รู้เลย
เขาร้องดีมาก
ใช่ร้องดี
ภูมิใจ
ร้องดีมาก
ร้องร้องดีจริงทุกคนไทยเป็นนักร้องอาชีพหมดเลย
โอ้ยจริงๆคิดว่าเป็นพี่บุรินทร์ด้วยซ้ำไป
เนี่ยพูดถึง groove เขาอะเวลาเขาร้องอะคือแบบเฮ้ยมืออาชีพอะ
ดูสบายชิวๆเลย
ที่แรกเลยคิดว่าชุดเนี่ยทำให้ใหญ่กว่าตัว
ผมก็คิดแบบนั้น
แต่ความจริงแล้วมันใหญ่อย่างนั้นจริงๆครับ
ใช่ค่ะพี่กุ้งหนูกินทั้งชีวิตมาเพื่อเหมือนจะตบตาในวันนี้แต่ไขมันจริงทั้งหมดจ้า
วันนี้ตอนรายการติดต่อไปให้มาร่วม The Mask ลูกไทยอ่ะทำไมถึงตัดสินใจรับครับปิงปองครับ
คือหนูก็ติดตามรายการ The Mask Singer นะคะแล้วก็ติดตามคณะกรรมการทุกท่านนะคะแล้วก็คิดว่าเราก็รู้สึกว่าเราชอบร้องเพลงเราก็เป็นตัวแทนแบบหมู่บ้านตัวแทนท้ายซอยอะไรอย่างเงี้ยที่ร้องคาราโอเกะ
ชอบร้องคาราโอเกะ
ใช่ร้องเพลงพี่ยุ้ยญาติเยอะแปะสักปลาช่อนตัวใหญ่ต้มยำน้ำใสหนูชอบชอบอะไรอย่างเงี้ยท้ายซอยก็ก็อยากจะท้าทายความสามารถตัวเองว่าเออลองดูไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซ้อมนานไหมเนี่ย
หนูซ้อมนานมากเพราะนี่มันไม่ใช่สิ่งที่หนูถนัดอะค่ะพี่การคือแบบปกติเราก็เป็นสายแสดงแล้วก็บ้าๆบอๆไปเรื่อยๆวันๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันไกลห่างจากตัวเราแต่ว่ารู้สึกว่าเออก็มีเซนนิดๆว่าเอออาจจะพอได้ในทางนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ยทำได้ดีมากเลยนะเฮ้ยปรบมือจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือดีจริงๆไม่ได้อวยคือรู้สึกว่าต้องเป็นมืออาชีพแน่ๆผมกับภรรยาชอบคุณมากติดตามคุณใน ไอ จี ใน TikTok ตลอดเวลาแล้วผมก็เอาไปทำตามไอ้ที่กินขนมมันนั้นแล้วผมก็ทำไม่ได้
ลองดูนะคะ
เขาทำใน TikTok เคยเห็น TikTok เขาปะ
ผมชอบมาก
ขนมไอ้ขนมไอ้อบกรอบอันเนี้ยที่มันเป็นแท่ง
เอาไปควงในปาก
คือควงอยู่อย่างเงี้ย ผมทำแล้วผมเจ็บปากมากอ่ะ
เมื่อกี้นี่หนูต้องคีบลุกนะคะพี่หอย คือจังหวะที่หนูนั่งอยู่ข้างหลังเนี่ย แล้วพี่กันอ่ะเขาเรียกหนูอ่ะว่าพี่ครับพี่เห็นไหมครับ ผมจะหลบให้อย่างเงี้ย
เออเห็นดูจออยู่ไงผมเห็นไหมครับอะไรอย่างงี้
คือวางตัวว่าเราเป็นแบบอาวุโสโอเคอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้เขาแรปเขาแรปได้
แรปได้เหรอ
แรปหน่อยเออ
โชว์ให้หน่อย
เอาแล้ว
นี่
แล้ว
เฮ้ยโย
ประเทศไทยสันติภาพจงมาเกิดประเทศไทยสันติภาพแจ้ประเทศไทยสันติภาพจงมาเกิด
ไปยังไง
ยำยังไงเอาเอาไปกันเรื่อยเลย แม่ส่งมาก็ไม่ใช่ว่าได้ทั้งหมด
เฮ้ยชอบมากอ่ะ คือซ้อมเพื่อรายการนี้เลยใช่ไหมครับปิงปอง
ใช่หนูก็ดีใจมากนะคะที่แบบกรรมการหลาย ๆ คนบอกว่าเออเป็นแบบนักร้องมืออาชีพบอกให้เราทัดเทียมกับบอยตรัยหรือว่าครูอ้วนบอกว่าเราทัดเทียมกับบุรินทร์กรุ๊ปไรเดอร์อะไรเงี้ยโหชื่นใจสุด ๆ เลยค่ะ
เยี่ยมมากเลย ความสามารถในการร้องเพลงของคุณ ไม่ได้ด้อยเลย คุณคือมืออาชีพอย่าได้หยุดเมื่อเราเริ่มมาตรงนี้แล้วก้าวต่อไปค่ะ
ใช่
เพราะคุณมีของค่ะ
ขอบคุณมากครับ อ้าวพี่หนึ่งพูดถึงอาจารย์เป็นหนึ่งเลยครับ
โอ้โหแล้วนี่นี่ทำให้พวกเราเขวกันหมดเลย
ผมก็โอ้โหมองภาพอาจารย์เป็นหนึ่งตลอดเลยอ่ะ
ผมเห็นรูปร่างไง
ฮะ
ปรากฏอาจารย์อ่ะชอบเพลงนี้มาก แล้วไปทุกที่ก็จะร้องแต่เพลงเนี้ย แต่ถ้าแบบเขาร้องเพลงอื่นอ่ะผมอาจจะบอกได้ว่าเป็นปิงปอง เพราะเราเคยร่วมงานกันเคยเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันแล้วปิงปองเป็นคนร้องเพลงดีมากลูก
ขอบคุณ
วันหลังร้องลง TikTok นะ ไอ จี นะ ผมจะไปตามดู
ก็หนูลองไม่ได้เพราะว่าไอ้ขนมอบกรอบมันคาปากหนูอยู่อะค่ะ
เฮ้ยแต่สนุกมากไม่เคยคิดมาก่อนว่าปิงปองร้องเพลงได้ดีขนาดนี้ แล้วจะติดตามการร้องเพลงของคุณเลยอ่ะทำไมถึงเลือกเป็นหน้ากากครกครับสำหรับโปรเจกต์ The Mask ลูกไทย
คือคือครกเนี่ยหนูรู้สึกว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของการแสดงถึงความหนักแน่น
อืม
แล้วมันก็คู่ครัวไทยคือทุกบ้านต้องมีครกอันเนี้ยเหมือนกับตุ๊ดหรือกระเทยที่ต้องมีทุกบ้านหรือถ้าไม่ใช่ทุกบ้านก็จะมีทุกหัวอำเภอ เพราะว่าตุ๊ดอยู่ที่ไหน
ไม่ได้ เอาลงให้ได้อะ
ตุ๊ดอยู่ที่ไหนก็คือที่นั่นเจริญนะคะ
อ๋อเหรอ
ก็เลยเออ
เป็นความหนักแน่น
เราก็ต้องผ่านอะไรมาหลาย ๆ อย่างเราก็ต้องแบบหนักแน่นให้ได้เหมือนโครก
อืม
ถ้าพูดถึงโครกก็ต้องนู่นเลยค่ะ ไปอ่างศิลาเพราะว่าเหมือนดินที่นั่นเขาภูเขาหินอะไรเงี้ยที่นั่นเขาเลิศ
อืม คือชื่อดังที่สุดสำหรับครกแล้วนะ ก็ต้องที่ชลบุรี
ถ้าแวะไปก็แวะไป test ครกที่นั่นได้
test ครก
แต่ว่าถ้าอ่าขับไปไม่ไหวก็ test ที่นี่ได้จ้ะ
อย่าอย่าให้สากมันสั่นเลยมันดูไม่ดี
ชอบที่ห้าม
ครับผม ฝากผลงานหน่อยตอนนี้ติดตามอะไรได้บ้างครับ ติดตาม TikTok กับ ไอ จี เขานะผมชอบมากที่ผมช่วยโปรโมทผมชอบ
ก็นั่นแหละค่ะก็มี TikTok แล้วก็มีไอ
ครับชื่อชื่อ
จี
account ชื่อว่า
ซินดี้พวงค่ะ
อ่าไปติดตามแล้วผลงานการแสดงหรือผลงานอื่นๆล่ะครับ
ก็มีละครนะคะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวมีวาสนารักค่ะ
อ่าติดตามได้
เสื้อผ้าเสื้อผ้าขายอยู่ไหม
เสื้อผ้าก็คือขายนะคะ
รับมาตัวเท่าไหร่
รับมาตัวละ สามสิบ ไม่เกิน ห้าสิบจ้า
เออขายเท่าไหร่ไม่รู้
ก็คือเริ่มต้นที่ สองร้อยแปดสิบ ไปถึง หนึ่งพันสองร้อย อง ห้าสิบ เพราะว่าเราก็คือกะว่าขายตัวหนึ่งแล้วก็หนีร้านไปเรื่อยๆ คนอาจจะถามว่าว่าทำไมร้านมีหลายสาขา
อ่า
ไม่ใช่ว่ามีทีเดียวหลายสาขาแต่มีที่หนึ่งแล้วก็ย้ายแล้วก็ปิดที่นั่นแล้วก็ย้ายแล้วก็ปิดที่นั่นแล้วก็ย้ายเพราะว่าหนี
ครับ มีทีละสาขาแต่มีหลายๆสาขา
ชอบ
ติดตามทั้งละครนะครับทั้ง ไอ จีทั้ง TikTok ผมเชื่อว่าคนที่ติดตามมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะแน่นอนครับผมการันตีครับขอเสียงปรบมือกับปิงปองธงชัยครับ
หน้านิ่งมากอ่ะ เย่
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ
เย
โอ้สนุกมากครับและขอเสียงปรบมือให้กับคณะกรรมการทุกท่านด้วยนะครับรวมไปถึงอีกสองหน้ากากด้วย
่ เย่ โอเค เราได้รู้ผลกันแล้วนะคะว่าใครคือคนที่ถูกถอดหน้ากากนะคะก็ไม่น่าเชื่อจริงๆนะก็โหตกใจกันหมดเลยนะคะขนาดอาจารย์หนึ่ง <laughs> พี่หนึ่งจักรวาลยังยังทายผิดเลยนะก็แบบเออนะคะตัวเต็งของเรานะส่วนใหญ่จะทายค่อนข้างจะใกล้เคียงนะคะที่สุดเลยนะคะก็ เจ้แยมก็ไม่ได้ทายเป็นใครเป็นการส่วนตัวนะแต่เชื่อว่าเป็นรุ่นใหญ่เลยอะนะคะก็ไม่คิดนะว่าจะเป็นปิงปองนะคะก็ ตกใจหมดเลยนะคะก็เก่งมากๆร้องเก่งจริงร้องเพราะจริงๆเพียงแต่ว่าเพลงที่เลือกมามันไม่ได้โชว์พาวมากนะคะก็เหมาะสมกับนะคะสิ่งที่เขาทำแล้วเขารู้สึกว่ามั่นใจที่สุดนะแล้วก็ร้องออกมาได้อย่างไพเราะไพเราะและกลมกล่อมที่สุดแล้วนะคะก็เพราะจริงๆนะสร้างความประทับใจได้จริงๆถึงแม้ว่าจะไม่ได้ผ่านเข้ารอบแต่ว่าก็สร้างความประทับใจได้มากกว่าเพลงที่มันยากแต่ทำได้ไม่ค่อยโอเคถูกไหมนะคะก็เพลงนี้ถือว่าเขาเลือกเพลงได้ดีมากๆเก่งมากๆเลยค่ะเป็นคนที่มีไอเดียนะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะแล้วก็ไปในทิศทางที่บันเทิงด้วยเนาะก็น่ารักมากๆเจ้แยมก็ไปดูเขาใน TikTok เหมือนกันนะคะแล้วก็ แอบไปนะคะดูคลิปที่เขาชอบทำที่มันตลกตลกแล้วเจมก็ทำแล้วก็มาลงที่ YouTube เหมือนกันนะคะทุกคนเจมจะลงประมาณ เจ็ดโมงเช้านะทุกคนก็ไปดูได้นะคะก็นะเห็นเห็นเขาทำความบันเทิงแล้วสนุกดีนะเจมก็อยากให้มันสนุกสนุกบ้างนะมี moment หนึ่งมีช่วงของ vlog ของเจมที่มันเป็นความตลกอะไรอย่างเงี้ยนะฮ่าๆนะคะดูได้คลิปย้อนหลังก็มีเยอะแยะเลยนะคะเจ็ดโมงเช้าเจมจะลงคลิปของตัวเองที่มันเป็นอะไรที่มันตลกตลกให้ดูนะคะ โอเควันนี้นะคะก็เก่งมากนะคะแนบเนียนมากๆจริงๆนะแล้วก็ได้รับความบันเทิงเต็มที่เลยเนาะอันนี้เป็นตอนสุดท้ายของเจ้แยมแล้วนะในวันใน week ที่สองของลูกไทยนะคะ The Mask ลูกไทยนะ week ที่สองนะคะก็ จบแล้วนะคะโอเคเจอกันใหม่นะคะอย่าลืมนะคะคอมเมนต์ด้วยว่านะคะคุณอยากจะให้เจ้แยม reaction คลิปเกี่ยวกับอะไรเพิ่มเติมนอกจากคลิปเพลง คลิปเกี่ยวกับเพลงนอกนั้นนอกนั้นนอกจากนี้นอกจากเพลงคุณต้องการให้เจ้แยม reaction เกี่ยวกับอะไรนะคะแนะนำเข้ามาด้วยนะคะบอกถ้าเป็นอนิเมะนะบอกด้วยชื่ออะไรซีรีส์ชื่ออะไรเรื่องอะไรนะเดี๋ยวเจมจะไปนะคะลองดูว่าเออมันจะเป็นแบบไหนและจะสามารถที่จะลงได้ยังไงโดยไม่ไม่ แบบไหนบ้างที่มันจะไม่ ที่มันสามารถลงได้นะคะ เพราะตอนนี้หลายเพลงที่เป็นเรื่องของเพลงเนี่ยก็นะคะไม่สามารถลงได้นะทุกคน อันนี้ก็เห็นใจเพื่อนๆทุกคนแหละที่อยากฟังขอมาขอเข้ามานะ อย่างเช่นเพลงเอ่อ Raise Me Up You Raise Me Up ใช่ไหมคะ ก็ลงไม่ได้นะเป็นของเกาหลีอย่างเงี้ยค่ะ ก็เห็นใจเพื่อนๆมากๆเลยนะ ที่แบบว่าอยากฟังแต่ก็ไม่ได้ฟังเนาะเจ๊แยมก็อยาก reaction มากๆทุกคนเป็นเพลงที่ เวอร์ชันก่อนๆ original อะไรก็เพราะมากๆ เพราะแบบจับใจแต่ เราลงเวอร์ชันของของคนที่แนะนำมาไม่ได้เพราะติดลิขสิทธิ์นะคะ ก็อันนี้ก็ ก็นะคะยังไงก็แนะนำเพิ่มเติมนะว่าคลิปแบบไหนเราจะได้ไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็จะได้นะคะดูไปด้วยกันในสิ่งที่คุณก็ชื่นชอบ และเจ้แยมก็ชื่นชอบไปด้วยกันนะคะ ส่วนใครนะคะที่บอกว่า <laughs> ขอมาบอกว่าขอหน้ากากมงกุฎเพชรซีซั่นเอ่ออะไรนะ เอ่ออี week ที่สามอะไรอย่างเงี้ยเจ๊แยมบอกเลยนะคุณบอกชื่อเพลงมานะ <laughs> week ที่สามให้เจ้แยมเดานี่เจ้แยมไม่รู้เพราะว่าถ้าให้เจ้แยมไป search เจอเดี๋ยวเจ้แยมก็จะ เจ้แยมไม่อยากดูก่อนเอาจริงเจ้แยมอยากดูสดๆจะได้รู้ถึงความรู้สึกสดๆที่ที่รู้รู้สึกกับเพลงเพลงนั้นจริงๆแล้วแง่มุมอะไรที่มันชึดเข้ามานะคะ ที่มันเข้ามากระทันหันเนี่ยมันเป็นแง่คิด pure ๆที่เราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันเลยนะนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือความ inner เจ้แยมจะสัมผัสมันได้เต็มๆถ้าเจ้แยมฟังไปแล้วรอบสองรอบสามรอบหรืออะไรเงี้ยเจ้แยมจะไม่ค่อยอินมากมันก็ทำให้เสียอรรถรสของเจ้แยมเองด้วยนะก็เลยบอกว่าถ้าคุณมีเพลงอะไรก็นะคะบอกมาได้เลยแล้วก็นะคะบอกชื่อเพลงด้วยนะคะ อี พี ที่สอง อี พี ที่เจ็ดอะไรเงี้ยเจ๊แยมไม่รู้นะ <laughs> เพราะว่าเจ๊แยมไม่ได้ดูทีวีนานมากแล้วนะคะแนะนำเพลงด้วยนะโอเคขอบคุณมากขอบคุณที่นะคะ subscribe ไลค์กดติดตามนะคะแล้วก็คอมเมนต์กันมาบอกเล่าเรื่องราวของคุณความรู้สึกของคุณที่ได้กับ reaction นี้นะคะก็นะคะเป็นการแชร์ประสบการณ์ความรู้สึกของคุณนะให้พวกเราทุกคนเพื่อนๆทุกคนรวมทั้งเจ้ด้วยได้เรียนรู้นะคะอ๋อขอบคุณนะคะเจอกันใหม่กับเจ้แยม reaction ค่ะบ๊ายบาย โอ้แล้วจะบอกเลยนะคะวันนี้เจ้แยมพยายามลงนารูโตะแล้วลงไม่ได้ทุกคนนี่กำลังจะพยายามอยู่นะคะเดี๋ยวจะลงนะคะถ้าตีหนึ่งตีสองแล้วยังลงไม่ได้เนี่ยขอพักผ่อนนะทุกคนนะคะก็ มันมันยังไม่สามารถลงได้จริงๆแบบนี้นะทุกคนก็ หวังว่าจะเข้าใจนะขอบคุณที่เข้าใจนะคะโอเคนะคะโอเค เดี๋ยวรอติดตามนะคะว่าจะได้ลงหรือเปล่านะยังไงก็จะพยายามลงให้ได้นะคะแต่ว่า ถ้าลงไม่ได้ยังไงก็ขอเลื่อนไปก่อนนะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ